อ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
Good morning, Harry. My name is Jane. My name is Manila is I like to make fun. Good morning, Harry. My name is Bobby.
เป็นหมา
My nickname is Lada. I like carrot.
เดี๋ยวก่อนนะ
Hello, good morning, Harry.
ให้ พ่อกับแม่ ไป
My name is Jane.
ไม่ใส่ป๋า
Eva. My name is Ife. I like carrot.
เขาต้องเดิน
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
กระมัง
ไม่เล่นมันไม่ใส่จริงเหรอ
นั่งเข่าเลยลูกนั่ง
ฮะ
เข่า
ใส่จริง
วันนี้เด็กๆจะมาทำอะไรกันลูก
ทำจริงเลยวันนี้
เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังค่ะว่าจะมา
แต่พ่อแม่ไม่มาต้อง
ขั้นตอนทำยังไงคะ อุปกรณ์มีอะไร ขั้นตอนเป็นแบบไหน ลูกทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูได้ไหมคะ
อ้าว
เชิญเลยค่ะ
ตัดหญ้าตัดหญ้าดีกว่าตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าเอาตัดหญ้ามาตัด
ต่อไปมีอะไรคะ พูดให้คุณพ่อคุณแม่ดูค่ะ
มีมีด
แล้วก็มีอะไรคะ
แล้วก็มีเขียง
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีแป้ง แล้วก็มีน้ำมัน
แล้วก็มีอะไรคะ มีน้ำจากนั้นทำยังไงต่อคะ ให้ระดาช่วย ระดาช่วยหั่นค่ะ ระดาช่วย ระดา help me please ระดาวางไมค์ก่อน ต้องหั่นแบบไหนคะ
หั่นเป็นทอดๆค่ะ
อืม
ติด
ไม่มันนี้ไม่มี โหดูเขาตัดสิเขาตัด
ขอยาวกว่านั้นได้ไหมคะระดาขอยาวกว่านั้นนิด
ไม่ดูดิเขาตัดจริงเลย
นี่กินน้ำ เอามะนาวที่เปรี้ยวน้ำตาไหล
แล้วก็เอาไปใส่ผักแล้วกินแล้วก็
หั่นเลยค่ะไป
เป็นน้ำตาไหล และเอาพริกใส่น้ำมันแล้ว
เมื่อหั่นเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
หั่นเลยค่ะหั่นยาวๆหั่นยาวๆ
เด็กช่วยกันคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันนับหน่อยนะคะ one
เอาพริกใส่ไปก่อน
ใส่
three 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นเดี๋ยวให้
โอเค
อ่ะน้องเฟย์มาผสมแป้งค่ะลูกอ่ะจากนั้นทำอะไรต่อคะน้องครีม
จากนั้นผสมแป้งค่ะ
อ่ะแล้วดาขยับนิดนึง
ก่อนนี้
รับน้องระดาขยับไปทางโน้นหน่อยลูกอ่ะเดี๋ยวให้เฟย์มาตรงกลางอ่ะน้องเฟย์มาค่ะ
แล้วก็บีบเลมอน ดีไหม
อ่า
ทำยังไงคะผสมแป้งยังไงคะ
เด็กๆค่ะผสมแป้งเสร็จทำอะไรต่อคะเด็กๆอธิบายขั้นตอนเลยลูก
ขั้นตอนแรกใส่แป้งลงไปค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไป
ก็ได้น้ำแล้ว
ใส่ไปเลยลูก
เฟ ใส่ ให้หมดเลยใส่ไปให้หมดเลย
บีบ
ใส่ไปให้หมดเลย
น้ำบีบน้ำบีบน้ำเลมอน
ทำกระดาษ
จากนั้น
จากนั้นใส่น้ำค่ะ
นิดเดียวนะคะ
วันนี้พ่อแม่มา
ใส่น้ำใส่นิดเดียวนะคะ
ไม่พ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่
เปิดเลยลูก
ก็ใส่เลมอน
เปิดเลยค่ะเท
น้ำมันนัว
ไปอีก
ใส่อีก
เทเลยค่ะ จากนั้นทำอะไรอีกคะ
จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ
ใช้อะไรคนคะเนี่ยเราไม่มีที่คนเลยเอาอะไรคนได้คะ คีบได้ไหมคะ
ขี้
อ่ะคนเลยค่ะ
คนให้แป้ง ละลายค่ะ
คนเลยลูกน้องเฟย์อ่ะ one two three
เด็กๆช่วยเพื่อนนับหน่อยลูก
four five
นับ
six
คนไหนนับเบาทำหักโทษนะ
seven eight nine 10 เข้ากันไหมคะ ต้องผสมอะไรลงไปอีก
ต้องผสมน้ำ
อ่ะใส่น้ำไปอีกนิดนึง ใส่ไปอีกป้าดาเปิดใส่เลยค่ะ อ่ะเราช่วยกันนับอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ใส่ไปอีกเลยลูก
เด็กๆช่วยกันนับอีกรอบนึงค่ะ
อ่ะ
one
one two three four five six seven eight nine 10 อ่ะ เมื่อแป้งเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อคะน้องครีมคะ
จากนั้นก็เอา ผักบุ้งไปใส่แป้ง
อ่ะผักบุ้งเอาใส่เลยค่ะลูก
พอผักบุ้งใส่ในแป้งเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะลูก
ใส่ไปแล้วอ่ะ ใส่เลยค่ะ
เด็กๆใส่พอเป็นตัวอย่างเฉยๆนะลูกนะ
อ่ะ ใส่ไปเลยค่ะอ่ะ อืม อ่ะโอเค เมื่อผักบุ้งเข้ากับแป้งเสร็จแล้วแล้วเรานำไปทำอะไรต่อคะ
ต้องไปทอด
นำไปทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผักบุ้งทอดกรอบของเราจะหน้าตาเป็นแบบไหนคะ
แบบนี้
โชว์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยค่ะผักบุ้งทอดกรอบของเด็กๆจะเป็นแบบไหนคะ
แบบนี้ค่ะ
เพื่อนๆอยากลองชิมไหมคะ อยากลองชิมใช่ไหมคะ
ถ้าอยากลองชิมเดี๋ยวเอาไว้นะคะจบการนำเสนอก่อนนะคะ
หลังจบการนำเสนอเดี๋ยวเราจะได้ทานผักบุ้งทอดกรอบกันนะคะ โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อเด็กๆนะคะนำผักที่ตัวเองปลูกนะคะมาทานอีกแล้วนะคะบทสรุปนะคะที่เด็กๆตั้งเป้าไว้ตอนแรกว่า